สิไปเที่ยวหนองบัวลำพูพี่น้อง ไปเที่ยวกับหลาน
ไปซื้อไม้กวาด
ไปซื้อไม้กวาดที่อุดรมันกวาดไม่สะอาด
เออ
หาเรื่องไปฮอดหนองบัวลำพูเด้อพี่น้องเด้อ
ไว้เจอกัน
ฝาก ติดตามเนาะคะว่าสิได้อย่างแน่เนาะมื้อนี้เนาะบายนอนนี่เนาะ
ค่ะ
เมื่อกี้กับนี่ครับร่องพ่อครับ
กินข้าวจี้ซะก่อนสั้นมาแล้วข่อยหิวข้าวแซ่บ
ทานอยู่บ่แม่ ฝีมือแม่นี่นี่ <laughs> หนูเฮ็ด
หกไม้ห้าสิบแม่นบ่
จ้า
อืมอืมน้ำแซ่บข้าแขวได้ป่ะเนี่ย
อ๋อเหรอจ้า
กินข้าวจี้ตลาดหยังเขาเอิ้น
ตลาดห้วยเดือครับ
โอ
ตลาดห้วยเดือพะนะ
โอเค
กินข้าวจนสั้นเลยเอากล้วยเด้เอากล้วยเด้
แป๊บนึงนะจ้าหนูส่งให้
แล้วบักกล้วยมีตามราคาเลยครับเนี่ย เป็นตังทอนนะครับ เลือกเอานะครับเนี่ย
กล้วย
อันนี้ยี่สิบห้าครับยี่สิบสิบห้าครับ
เป็นน้ำว่าฮ้อนปะ
แม่นครับกล้วยน้ำว้าครับอันนี้
สามอันห้าสิบมันจะเป็นจังซี่แหละเนี่ยมันสมบูรณ์มากบ่ทุกคนซื้อบ่
<laughs> อันนี้สิหวีละเก้าหาหวีใหญ่อันนี้สิเก้าหาอันนี้ยี่สิบครับ
เอาจังไดให้มันได้เป็นห้าสิบบาทไหมมันได้เป็นห้าสิบบาทเห็นไหมสามสิบสี่สิบห้าสิบอันนี้อันนี้ยี่สิบแล้วเนี่ยมาทางไหนยี่สิบ
เอา ครับ
สามสิบ
อันนี้ก็เป็นอ่าห้าสิบบาท
ห้าสิบ ได้ถุงมา เอาอันนี้ เอาอันนี้ไปซิมพร้อมเบิ่งดูอยากปั่นผีโพ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ก่อน เพิ่มพลัง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาซื้อ มาซื้อไม้กวาด มาซื้อไม้กวาดมาซื้อไม้กวาดที่หนองบัวลำพู ก็เลยมา วัดหลวงปู่ลี ไปแวะวัดหลวงปู่ลีค่ะไปดูเจดีย์ เสร็จแล้วก็มากินซื้อแมคคาเดเมีย อืม
พี่สาว
พี่สาว
ชิมหน่อยค่ะ
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียอะไรเนี่ย
แซ่บ เป็นแซ่บบอ ตารอแล้วเหรอไป รถออกแล้วไปไปไป
โอ้ยรถไม่รอเราแล้วอ่ะ
พิ่มพลัง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาซื้อ มาซื้อไม้กวาด มาซื้อไม้กวาด มาซื้อไม้กวาดที่หนองบัวลำพู ก็เลยมา วัดหลวงปู่ลี ไปแวะวัดหลวงปู่ลีค่ะ ไปดูเจดีย์ เสร็จแล้วก็มากินซื้อแมคคาเดเมีย อืม
พี่สาว
พี่สาว
ชิมหน่อยค่ะ แมคแมคคาเดเมียอะไรเนี่ย
แซ่บ
เป็นแซ่บบอ
ตารอแล้วเหรอไป รถออกแล้วไปไปไป
โอ้ยรถไม่รอเราแล้วอ่ะ
ไม่กว่าไกลไหมคะ จากอุดร สิ่งนี้เลย ชวนกันมาซื้อไม้กวาดนะนี่นะ
คุณเจอแล้วไม้กวาด ขี่ผ่านประมาณสิบแปดล้าน
แดดร้อน
เอา
อ่ะโต๊ะโต๊ะ
กี่บาทประมาณสิบแปดล้าน อันนี้มันอันเดียวกันปะเนี่ย
คนละแบบ
อันนี้กับอันนี้อันแบบเดียวกันปะ
แม่น คล้ายๆกันแต่ว่าคนคนละเจ้า
ไปซื้อไม้กวาดแป๊บนึงนะคะ
เนี่ยครับเรามาเรียกไม้ก่อนกัน
ส่งมันสีเบาๆบางๆเนี่ยอันนั้นมันหนัก
เอาจากอันคุณยาย
เอาอันเดียว
ดูดูดู
มาจากเมืองอุดรมาซื้อไม้กวาด
อืม มาจากอุดร
มาจากอุดรไม้กวาดห้าสิบบาท
ซื้อไม้กวาดอันเดียว มาซื้อไม้กวาดอันเดียวเพื่ออะไร
โอ้ยหนูก็นึกว่าจะซื้อไปดู
เพื่ออะไร เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อให้ซื้อได้สิ่งที่ถกเถียงกัน
โอ้ยเนาะ
อันแม่พากันมาแต่อุดรมาเล่นซื้อ
มาจากอุดร
เอาที่เขาว่ายาย
ที่เผาไม่อยู่
ไปได้แล้วค่ะ เราก็ไปแล้วค่ะ ไม้กวาดหนึ่งอัน
อ่ะพูดดิพูดดิหามาพูดดิ
ได้ไม้กวาดแล้วค่ะ ไม้กวาดหนึ่งอันค่ะ
คือก็คือมาแบบงงๆนึกว่าจะได้ประมาณเป็นโหลได้อันเดียวห้าสิบบาท
อืม เออมาเพื่ออะไรไม่รู้
น้องใช่ไหมพัตเตอร์
อืม นึกว่าจะนึกว่าจะได้อะไรเยอะ
จากอุดร ห้าสิบบาท
กินกล้วยไหม
กลับบ้านกลับบ้านกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับบ้านเรา
กลับบ้านเรามันจะเข้า
มันคงหมดแล้ว
มันจะเข้ายังไงล่ะเนี่ย
มันยังไงแม่จะขับรถไม่ได้
โอ้เฮ้ย กลับบ้านกันทุกคนกลับบ้าน
เยอะ
เอาไหม
ไป
เอากล้วยไหม
ไป บ๊ายบายสิ
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย